สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ วันนี้แอดได้พาเดินทางมาที่ จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ เพื่อมาติดตามนะคะ เลขนะคะ ของ แม่ไรค่ะ วันนี้นะคะ แม่ไรนะคะ จะอัญเชิญปู่มานะคะ แต่ยังไม่ทราบว่า ปู่องค์ใดนะคะ จะลงมาประทับร่างของแม่ไรค่ะ วันนี้ก็หลังออกพรรษาแล้วนะคะ คาดการไว้ว่าปู่ศรีสุทโธนะคะ น่าจะลงมาประทับร่างนะคะ ถ้ายังไงนะคะ เราเข้าไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกับแอดเลยค่ะ
สาธุบารมีปู่จงมาให้ลูกให้หลานให้โชคให้ลาภลูกหลานลำลำรวยๆ ให้หลานให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานเด้อปู่เอ้ยสาธุสาธุ โอภาวามาหังสะ มาหังสะ
หมาคือเห่า
สาธุ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังดู แม่ไรนะคะกำลังสื่อร่างปู่นะคะ
เอิ้นหมู่เพิ่นมาแหมเอิ้นหมู่เพิ่นมาทาย เพิ่นส่งอีกล่ะ
ไปเวลาเขาไปถามผมว่า ถามยามเนี่ย ไปถามยามไป ไปถามยามลูกไอ้ได้ถามยามไป
เอาหมู่เพิ่นไปไส
กำลังลงเรือโหลดคลิปอยู่
เอาเพิ่นคือลงไว้แท้จ้ะ
เขาก็ถ่ายกันเขาก็ถ่ายกันเอา
มันบ่คือสดเด้
ก็ยังก็พูดไปถ่ายคนไหนอยู่ ขันมาอะไรมันได้คุ้มค่าคลิปเขา พูดไปถามยาคนหลังไป
ใครจะถ่ายให้หนู
ถามยาคนหลัง
ย่าเหรอคะ ย่าเหรอคะ
ถามปูมันปูยังกูมา
บ่แล้ว
ถามปูเนี่ย ปูมาแล้ว
ปู่มาแล้วเหรอคะ
บ่ได้ มาโดนแล้ว
อ๋อ มานอนอ๋อรอนานแล้ว ปู่ต้องการอะไรคะ
เข้าพรรษา
ค่ะ
จำศีลภาวนา
ค่ะ
ออกพรรษาแล้ว
ค่ะ ปู่
ลูกหลาน มาขอโชคขอลาภนำปู่ ปู่ก็สิให้ลูกให้หลาน มื้อนี้ องค์ปู่ศรีสุโธเด้อ
ค่ะ ปู่ศรีสุโธนะคะ
ปู่บ่ได้ให้โชคลาภลูกหลานโดนแล้ว
อืม ถามใจ ถามใจ ถามใจกูถาม
มื้อนี้ ลูกหลาน ได้มาจุดธูปขอนำปู่
ปิดปิดปิด ปิด
อยากให้ ปู่ ประทานทรัพย์สมบัติให้ลูกให้หลาน
อ๋อ
โอ้ย
ค่ะ
กำลังลงคลิปจ้ะ
อุ๊ย
ถามเลย
ปู่บ่ได้ลงล่าง
ถาม เออ
โดนแล้ว ให้แต่ปู่องค์อื่น
บัตรขอโชคขอลาภหน่อยตัว
ลงแทน บัดนี้ออกพรรษาลา
ขอโชคขอลาภ
ค่ะ
พระเจ้า
หน่อย
ปู่คะขอโชคขอลาภได้ไหมคะ
แล้ว
อืมโอ้
ปู่สิให้ลูกให้หลานอยู่เด้
คืออยู่บัดนี้
ถามบ่เป็น
อ ให้ มีอัดมีเบีย เปิดคุ้มทรัพย์คุ้มเงินคุ้มทอง
เดี๋ยวจับมือเพิ่นไว้ จับมือจับมือ
ให้ลูกให้หลาน
มันติดอันนี้อยู่แหมค่า
บ่ฮะ
มันค่าทายบ่ได้
ปู่สิให้
บ่ทายถาม
ลูกให้หลาน
ถามเขาถ่ายคลิปออกให้ก็ได้
ค่ะ ให้ตรงๆเลยไหมคะปู่
ได้ รวยรวย ปู่ให้ ลูกให้หลาน เบิ่งเอาเด้อ
ค่ะ
เอาสามตัวตรงๆเด้อปู่
ลูกหลาน
ขอสามตัวตรงๆนะคะปู่
มาขอโชคขอลาภนำปู่ ปู่บ่ได้ลงล่างโดนแล
กระดาษบ่กระดาษกับปากกาบ่บ่ยาวเลย
้ว บัดนี้ลูกหลานมาขอ ปู่ก็สิให้ลูกให้หลาน เป็นกุญแจลับ เมืองบาดาล
แกรับเมืองบาดาล
ค่ะกุญแจรับเมืองบาดาลขออนุญาตนะคะปู่ นี่นะคะปู่
ได้ เอ้ย
มาค่ะนี่ส่งตรงนี้ค่ะส่งใส่มือปู่ลูก โอ้ใส่ในมือปู่เลย นี่ค่ะปู่
ปู่ให้โชคให้ลาภ
นี่ค่ะ
ลูกหลานไปแล้ว ขอให้ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อ
ค่ะปู่ขอตรงๆเลยนะคะปู่
ขอให้ ลูกให้หลาน ได้หลักหลักรวยรวย
ค่ะ
กันสุขสุขคน ปู่ให้โชคลาภ เป็นกุญแจลับ จากเมืองบาดาล เด้อลูกเอ้ย
ค่ะ
สา
ค่ะ
ธุ สาธุ ให้ลูกให้หลาน ได้ มีอัตมีเบีย สิได้ร่ำร่ำรวยรวย เด้อลูกเอ้ย
ค่ะ
สา ธุ สาธุ
อืม
ปู่
ตัวนี้เลยใช่ไหมคะปู่
ศรีสุโธ ให้ลูกให้หลาน
ค่ะ
ได้มีโชคมีลาภ
ค่ะ
เป็นกุญแจ ลับใต้เมืองบาดาล
ค่ะ
โดนแล้วที่ปู่บ่ได้ ลงลาง
ค่ะ
ปู่จำศีลภาวนา อยู่ใต้เมืองบาดาล บัดนี้ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ปู่สิให้กุญแจลับ สมบัติ ให้ลูกให้หลานเด้อ ลูกให้หลาน
ค่ะ
เอาไปเกยกุญแจใต้เมืองบาดาล โบให้รหัสลับลูกหลานแล้วเด้อนี่เด้อ
ค่ะ ค่ะ
จังไดเนาะ
ลูกหลาน
ค่ะ
ปู่บาดนี้คือลอยมาจังซี่เนาะบาดนี้เนาะ
สิ ได้พากันมีโชคมีลาภ ปู่บ่ได้มาโดนแล้ว มื้อนี้ลูกหลาน จุดธูปขอปู่ ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ปู่สิกลับมาให้ลูกให้หลาน ได้มีโชคมีลาภกันสู่คู่สู่คน ปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธบ่ปู่
ปู่ ค่ะ
แม
โอ่้ยปู่คือมามิดมาเงียบแท้เนาะ
น โดนแล้วได้ปู่บ่ได้ลงผ่านล่างโดนแล้ว ปู่มีแต่ให้องค์อื่นมาลงแทน บัดนี้ออกพรรษาแล้ว ปู่สิให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ
โอ้ยสาธุสาธุปู่
นี่เป็นกุญแจลับใต้เมืองบาดาล
สาธุค่ะ
ลูกหลานคงสิเห็นอยู่เนาะ
ค่ะ
กุญแจลับของปู่
เจ็ด
โอเต สะอนุ อะหะ เอต ยะสะ อนุสะ วังสะ สะเอหิยะสะนะมา อริยะเต สาธุสาธุสาธุ ขอให้ลูกให้หลาน ได้ร่ำร่ำรวยรวย ปู่ขอเปิดโชคเปิดลาภ ให้ลูกให้หลาน ได้ มีทรัพย์สินเงินทอง มากมายเด้อลูกหลานเด้อ
โอ้สาธุปูสาธุ
สาธุน้ำ <laughs> เลยค่ะ
ปู่ สิให้
ใช่ค่ะพ่อ
ลูกให้หลาน ให้ตรงตรงเด้อลูกเด้อนี่เด้อ เป็นกุญแจลับเมืองใต้บาดาล
ตกใจจบ
กุญแจเมืองใต้บาดาลบ่ปู
แม่น
ลงไปหยังน้อบาดนี้ในใต้บาดาล
ปู่ ลูกให้หลาน เอาขึ้นมาใส่มาสอย สิแจกลูกแจกหลาน คนละหลายอัด ให้ลูกให้หลาน
อืม
จงรวยรวยรวย
ขอบคุณค่ะปู่
มือนั่ง
บาดนี้ปู่สิเข้าบำเพ็ญเพียรภาวนาเด้อ
ค่ะลื่น กลัวจะลื่น
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว
ปูสิ
ปู่สิมาให้ ลูกสาวปู่ได้มีโชคมีลาภ
เงี้ยวด้วยล่ะ
สิเอาโชคเอาลาภให้ลูกให้หลาน
เนี่ย ไอ้
ไปเรื่อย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 
ไปไหน โอ้โห
ให้ลูกให้หลาน
ครับปู
อยู่ดีมีแฮง เด้อสาธุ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 
สาธุปู
สาธุค่ะปู่
ปูกา
ค่ะ
มาแบบมิดๆนะครับเนาะอยู่ทางนอกว่าหันครับบ่ฮู้เลย
ค่ะ เมื่อ ค่ะ ปู่ไปแล้วนะคะ สาธุ